นี่ครับ สวัสดีครับ นี่เป็นช่อง สวนโกโก้เพื่อไร่ส่วนผสม ช่อง จอร์ด JP Channel นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมให้มาดูอีกฝั่งหนึ่งของสวน ก็จะปลูก มะพร้าว ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ จะมีมะพร้าว ที่ต้น มะพร้าวก็หลายต้น ที่เป็นต้นเครือๆแบบนี้นะครับ ที่ เป็นอย่างเงี้ย เห็นว่าเป็นต้น อะไรสักอย่างนี่แหละครับ ต้นอ๋อจำได้แล้วครับ จะเป็นต้นหมามุ้ย เป็นต้นหมามุ้ยนะครับ ก็ปลูก จน สุดสวนนะครับ หลายต้นอยู่ นะครับ อันนี้ก็ฝั่งหนึ่ง ของต้นโกโก้ วันนี้นะครับก็คือ <coughs> จะมาถ่ายให้ดูว่า เดินดูสวนแล้วจะมีหนึ่งต้นนะครับ มีผลผลิตของโกโก้อยู่ ออกลูกแล้ว มีต้นหนึ่ง คงจะออกให้ดูว่า ผลโกโก้ เป็นแบบนี้มั้งครับ นี่นะครับ ชมดูเลยนะครับ นี่ไงครับ ผลโกโก้ เป็นลูกแบบนี้เอง ผมก็เพิ่งเคยเจอ เป็นๆนะครับ กำลังติด นี้มีหลายลูกอยู่หนึ่ง เกือบ10ลูกครับ มันก็ออกบ้าง นะครับ นี่กำลังชมดูอยู่ว่ามัน จะหลุดไหม มันจะจับไหมครับ ต้นโกโก้ ก็จะดูตามดูนะครับ ว่ามันจะลูกใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวผมจะ ถ่าย ให้ดู ทุกระยะระยะนะครับ ทุกอาทิตย์ เดี๋ยวผมจะ นำเสนอให้ดูครับว่าผลมันจะเจริญเติบโตได้ขนาดไหนนะครับ นี่ก็ จะเป็นต้นกล้วย นะครับ ก็จะรกๆหน่อย ช่วงนี้ยังเป็นช่วงฤดูฝน นะครับ นี่ก็ปลูกกล้วย ผสมผสานไปด้วยในร่องโกโก้ ก็เมื่อวาน มะละกอในสวนก็เยอะ เก็บไปขาย โลละ5 บาท 30-40 โลครับ พอได้ค่าไฟ นี่นะครับ ดูต้นกล้วย ดูกล้วยนะครับ นี่ฝั่งนี้จะกล้วยเยอะ นี่นะครับกล้วย ปลูกผสมกับต้นโกโก้ไป เรื่อยๆ เนี่ยฝั่งนี้ เนี่ยฝั่งนี้ก็เริ่มจับแล้วครับโอ้เพิ่งเห็นครับต้นนี้ก็ นี่ครับ ทำไมฝั่งนี้จะเป็นลูกสีเขียวๆครับ ดูนะครับนี่ก็เพิ่งจับไม่รู้มันจะจับหรือเปล่านะครับแตกออกมา อันนี้ก็หลายผลเหมือนกันหลายลูกเหมือนกัน ต้นฝั่งนี้ก็จับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะจับได้ขนาดไหนนะครับ นะครับ นี่ มาอีกฝั่งหนึ่งของสวนนะครับ นี่ก็ปลูกครับปลูกไว้ดูว่ามันออกผลหรือเปล่า เป็นทุเรียนครับ ต้นทุเรียนก็ปลูกไว้ในสวน นี่นะครับ เดินมา นี่ครับของดี ไม่รู้รังมาอยู่ตรงไหนนะครับเนี่ยต่อ เดี๋ยวให้มันกินเดี๋ยวไปตามดูรังนะครับตามธรรมชาติจะมา ไว้ที่สวน นี่จะเป็นต้นพริกไทยนะครับพริกไทยก็ปลูก นะครับฝั่งสวน นู่นนะครับที่เป็นพุ่มอยู่ฝั่งนู้น จะเป็นหมามุ้ยนะครับเห็นว่า กิโลนึงก็แพงอยู่นะครับหมามุ้ย ลองปลูกดู นะครับนี่ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลูกต้นกล้วยขา ก็ปลูก มาฝั่งนี้ก็จะเป็น นี่นะครับ ต้นกล้วย นี่นะครับอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะทำบ้านสวนอยู่ตรงนี้ตรงนี้ยังไม่ได้ทำเลย นี่ก็ห้องน้ำ เสร็จไปแล้ว2ห้องฝั่งนู้นก็จะเป็นที่พัก นะครับ นี่ก็ติดโรงเรียน เลยสวนนี้ โรงเรียนกลางหมู่บ้าน แล้วก็อีก EP นึงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ต้น กาแฟที่ปลูกในสวนยางนะครับ เป็นสวนของผมเองนะครับ ปลูกประมาณ200ต้นมั้ย นะครับนี่ ให้ดูวิวนะครับนี่ไฟก็มาแล้ว นะครับนะครับ EP นี้ก็จบลงไปแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามช่องจอ JP Channel ด้วยนะครับ จะนำเสนอ ผลผลิตโกโก้ไปเป็นทุกระยะระยะให้ดูนะครับให้ดูได้ชมกันนะครับผม ขอบคุณครับ